สวัสดีครับ การต้องขึ้นบันไดหลาย ๆ ชั้น โดยที่ต้องแบกของพลุงพลังไปด้วยนี่ไม่ใช่เรื่องสนุกเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นบันไดเลื่อนนี่มีบทบาทมากเลยทีเดียว แต่จริง ๆ แล้วบันไดเลื่อนไม่ได้เคลื่อนที่ ไปในแนวระนาบแบบนี้ หรือไม่ได้ขนานกับพื้นแบบนี้นะครับ แต่เคลื่อนที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วงแบบนี้ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยเมื่อบวกน้ำหนักของเราเข้าไป บวกกับของหนักๆของเราเข้าไปด้วย จริง ๆ แล้วเนี่ยบันไดเลื่อนต้องใช้มอเตอร์ที่มีแรงขับเคลื่อนที่สูงมาก แล้วควรจะตามมาด้วยเสียงที่ดังมากด้วยเช่นเดียวกัน แต่ลองสังเกตบันไดเลื่อนที่ท่านใช้ดูสิครับ เดินทางอย่างไหลลื่น และก็ไม่มีเสียงเลย เพราะฉะนั้นคนคิดทำได้ยังไง และเขามีเทคนิคอย่างไร วันนี้แหละครับจะได้ทราบกัน
นี่คือการเคลื่อนย้ายระดับมวลที่ยิ่งใหญ่ วันแล้ววันเล่า เป็นประจำสม่ำเสมอ ในสำนักงานบางแห่งผู้เชี่ยวชาญด้านพลศาสตร์การไหลศึกษารูปแบบของเรา เพื่อพาเราไปยังเครื่องกลที่ดูเผินๆก็เป็นชุดขั้นบันไดบนสายพานลำเลียง เออแล้วมันทำงานได้ไง บันไดเลื่อนไม่เพียงแต่พาเราขึ้นชั้นบนนะครับมันเคลื่อนย้ายฝูงชนโดยที่ไม่ทำลายข้าวของด้วย นักออกแบบบันไดเลื่อนทุกวันนี้มีสิ่งท้าทายหลักสามอย่างครับ ให้มันทำงานราบรื่นให้มันเงียบและปลอดภัย การขับเคลื่อนบันไดเลื่อนที่ไม่เคยว่างเหมือนการดึงรถอเนกประสงค์บรรทุกเพียบขึ้นบนเนินสามสิบองศาแต่ภายใต้เครื่องจักรนี้ มันไม่มีอะไรนอกจากมอเตอร์เล็กๆบางเบา ขนาดสิบแรงม้ามันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ แน่นอนมันหมุนเร็วแต่ไม่มีทางขับบันไดเลื่อนอัดเต็มพิกัดได้ มันถูกติดตั้งเพราะมันมีเสียงอันเงียบเชียบ เป็นสิ่งจำเป็นมากถ้าคุณอยากให้คนใช้มันในที่สาธารณะ ถ้าเราใช้มอเตอร์ขับโดยตรงที่ใหญ่กว่ามันจะเกิดเสียงดังมากกว่าครับ ดังนั้นเพื่อผลิตกำลังให้พอเจ้าเพื่อนตัวน้อยเนี่ยต้องมีชุดเฟืองทด ชุดเฟืองทดทดรอบการหมุนของมอเตอร์ แล้วแปลงเพิ่มกำลังม้าส่งให้เฟืองขับที่ใหญ่กว่า และเมื่อคุณลากอะไรขึ้นเนินกำลังมักสำคัญกว่าความเร็วนะครับ แต่นี่เป็นเครื่องจักรที่ทรงพลังจนอาจเป็นอุบัติเหตุถึงตายได้ซึ่งยังคงเกิดขึ้นได้ทั่วโลก จนเป็นเรื่องปกติ ถ้าเผลอตกลงไปในนี้ คุณอาจนึกว่าตกไปในขากรรไกรปลาฉลามอ๋อไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ อุบัติเหตุจากบันไดเลื่อนแต่ละปีเนี่ยฆ่าคนมากกว่าฉลามซะอีกนะครับ ดังนั้นเมื่อพูดถึงเรื่องความปลอดภัยนักออกแบบตรวจดูทุกตารางนิ้วของบันไดเลื่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสองส่วนที่แสนกดที่สุดเมื่อเราใช้โดยสารวิธีการก้าวขึ้นและก้าวลงจากมันครับ เพื่อชีวิตง่ายขึ้นพวกเขาจึงได้สร้างระดับขั้นบันไดขั้นแรกๆให้ราบเหมือนทางเดิน เมื่อคุณก้าวขึ้น และให้เวลาคุณปรับตัวก่อนที่ขั้นด้านล่างจะเลื่อนขึ้นมา บันไดเลื่อนบางรุ่นก่อนหน้านั้นบีบให้ลูกค้าต้องกระโดดขึ้นไปบนขั้นแรก ไม่ใช่ความท้าทายที่คุณมองหาในห้างศูนย์การค้าแน่ๆแต่ละขั้นมีล้อด้านบนและด้านล่างอยู่ตรงปลายซึ่งพอดีกับช่วงรางสองชุด ชุดล้อด้านบนต่อเข้าด้วยกันจัดเป็นโซ่คู่ขนานอยู่ในวงที่ต่อเนื่อง ล้อลูกโซ่นี้พอดีกับเดือยของเฟืองขับหลัก และกับรอยหยักในล้อขับหลักด้วย ขั้นบันไดยกและคงระดับไปตลอด ความเร็ว หนึ่งถึงสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วพับลงเพื่อให้คุณก้าวออก ตอนที่ขึ้นอยู่คุณเกาะยึดกับราวจับที่เลื่อนตาม พวกมันมีลูกกลิ้งและเส้นทางของตัวเองแต่ถูกขับเคลื่อนด้วยกลไกเดียวกันกับขั้นบันได จึงอยู่ในตำแหน่งอย่างสอดคล้องกันที่สุด ดีไซน์อื่นที่เป็นที่ยอมรับของเครื่องกลนี้คือฟันหวีและรางขั้นบันไดที่สุดปลายรางเลื่อน มันทำงานร่วมกันเพื่อกันเชือกผูกรองเท้าขยะและมือน้อยๆอันแสนสนไม่ให้ติดครับ และถ้าราวบันไดเกิดทำงานไม่เข้ากันขึ้นมาถ้ามีอะไรไปติดหรือทำให้ช้าลง หรือตัวจับผลในฟันหวีรับรู้สิ่งผิดปกติ เบรกจะนำพาให้ทุกสิ่งหยุดอย่างปลอดภัย บันไดเลื่อนนั้นเกิดขึ้นครั้งแรกเพื่อใช้เดินทางในสวนสนุกเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ตอนนี้มีคนขึ้นมันมากกว่า เก้าหมื่น ล้านครั้งต่อปี เฉพาะในอเมริกาเหนือ และเวลาเดียวที่เราจะสังเกตพวกมันคือตอนที่มันเสียเราต้องก้าวฉุดตัวเองและข้าวของของเราตลอดทางขึ้นชั้นต่อไปเลยครับ